ด่วนที่สุดเวลานี้สถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังร้อนระอุอีกครั้ง หลังจากสหรัฐอเมริกาประกาศยกเลิก มาตรการห้ามขายอาวุธ ให้กับประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในทุกวงการความมั่นคงของภูมิภาค โดยเฉพาะกับประเทศไทย ซึ่งมีพรมแดนติดกับกัมพูชากว่า แปดร้อย กิโลเมตร และเคยผ่านเหตุการณ์ความตึงเครียดมาแล้ว หลายครั้งในอดีต ค่ำคืนนี้สำนักข่าวจากต่างประเทศรายงานตรงกันว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐได้อนุมัติให้บริษัทเอกชน ด้านยุทโธปกรณ์ สามารถส่งออกอาวุธยุทโธภัณฑ์ให้แก่รัฐบาลพนมเปญได้อีกครั้ง หลังจากถูกระงับไปนานหลายปีสาเหตุ เพราะความกังวลด้านสิทธิมนุษยชน และอิทธิพลของจีนในกัมพูชาแต่การเปลี่ยนท่าทีครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าวอชิงตันกำลังเดินเกมอะไรอยู่และใครจะได้ประโยชน์จากการตัดสินใจครั้งนี้ ขณะเดียวกันเสียงจากกรุงเทพและชายแดนด้านศรีสะเกษเริ่มดังขึ้นกองทัพไทยเรียกประชุมลับระดับสูงเพื่อประเมินสถานการณ์ความมั่นคง เนื่องจากอาวุธที่จะถูกส่งไปยังกัมพูชาอาจรวมถึงระบบอาวุธทันสมัยอย่างโดรนลาดตระเวนปืนใหญ่สนามและอุปกรณ์สื่อสารทางทหารที่สามารถเพิ่มศักยภาพในการรบของฝ่ายกัมพูชาได้หลายเท่าตัว หลายคนยังจำได้ดีถึงเหตุปะทะรุนแรงที่ปราสาทพระวิหารเมื่อสิบกว่าปีก่อน ซึ่งกินเวลาหลายเดือน และทำให้ทั้งสองประเทศต้องสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินการประกาศของสหรัฐในวันนี้จึงไม่ต่างจากการจุดไฟใหม่ ในพื้นที่ที่ยังมีเชื้อความไม่ไว้วางใจสะสมอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการที่สหรัฐกลับมาจับมือกับกัมพูชาอีกครั้งเป็นสัญญาณว่ากรุงวอชิงตันต้องการดึงพนมเปญออกจากอิทธิพลของปักกิ่ง โดยเฉพาะในช่วงที่ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าเปิดให้กองทัพเรือจีนเข้ามาใช้ประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ การเคลื่อนไหวของสหรัฐ จึงอาจเป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและอาจส่งแรงกระเพื่อมไปถึงไทยโดยตรง คืนนี้ภาพจากหน้าสถานทูตสหรัฐในพนมเปญปรากฏกลุ่มผู้สื่อข่าว และเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเดินเข้าออกอย่างต่อเนื่องบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดขณะที่ในโลกออนไลน์ของกัมพูชาเองประชาชนบางส่วนออกมาแสดงความดีใจที่ประเทศกำลังได้รับการยอมรับอีกครั้งจากชาติมหาอำนาจแต่ในอีกด้านหนึ่งหลายคนกลับแสดงความกังวลว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันทางอาวุธในภูมิภาคอาเซียน สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงข่าวระหว่างประเทศทั่วไป หากแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจกำหนดทิศทางของความมั่นคงในอนาคตทั้งสำหรับกัมพูชาไทยและประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด คุณผู้ชมครับเรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดของการกลับมาครั้งนี้เริ่มต้นจากอะไรและสหรัฐมีเป้าหมายใดซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับกัมพูชาถูกมองว่าอยู่ในจุดต่ำสุดหลังจากรัฐบาลพนมเปญหันไปใกล้ชิดกับจีนอย่างเปิดเผยโดยเฉพาะในช่วงที่จีนเข้ามาลงทุนขนาดใหญ่ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายใต้แผน Belt and Road Initiative หรือ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง กัมพูชาเริ่มได้รับเงินทุนจากจีนหลายพันล้านดอลลาร์ ทั้งในด้านถนน ท่าเรือสนามบินและแม้กระทั่งระบบสื่อสารทางทหาร ในช่วงเวลานั้นสหรัฐได้ออกมาตรการคว่ำบาตรทางทหารกับกัมพูชา โดยสั่งห้ามบริษัท ในอเมริกาขายอาวุธ หรือยุทโธปกรณ์ให้กับรัฐบาลฮุนเซน ด้วยเหตุผล ด้านสิทธิมนุษยชน และความกังวลว่าอาวุธเหล่านั้น อาจตกไปอยู่ในมือของจีน การตัดสัมพันธ์ในครั้งนั้น ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าสหรัฐกำลังลดบทบาทของตนในกัมพูชาอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง ห้า ปีสถานการณ์กลับพลิกอย่างคาด ไม่ถึงเมื่อรัฐบาลชุดใหม่ของกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเนตบุตรชายของฮุนเซน เริ่มส่งสัญญาณเปิดประตูรับความร่วมมือจากชาติตะวันตกมากขึ้น พร้อมทั้งออกนโยบายที่เน้นการสร้างสมดุลทางการทูตระหว่างจีนและสหรัฐ ซึ่งเป็นสัญญาณที่วอชิงตันรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เดินทางเยือนพนมเปญอย่างเงียบๆเพื่อหารือเรื่องความร่วมมือด้านความมั่นคง และการฝึกซ้อมทางทหารร่วมในอนาคตการเยือนครั้งนั้นแม้ไม่ได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะมากนักแต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการละลายน้ำแข็งระหว่างสองประเทศที่เคยตึงเครียดมานาน ทางฝั่งกัมพูชาเองก็เริ่มขยับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาได้เชิญผู้แทนจากสหรัฐเข้าชมการฝึกซ้อมยุทธวิธีระดับกองพลเพื่อแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและความพร้อมในการปรับมาตรฐานการทหารให้สอดคล้องกับนานาชาตินี่จึงกลายเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชาเริ่มต้องการลดเงาของจีนลงบางส่วนเพื่อเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์กับฝั่งตะวันตกอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายตกใจคือการเคลื่อนไหวของสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเมืองแต่ยังโยงถึงกลยุทธ์ในระดับภูมิภาคภายใต้แนวคิด Indo-Pacific Strategy ที่มุ่งจำกัดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอาเซียนสหรัฐต้องการสร้างพันธมิตรใหม่ๆเพื่อถ่วงดุลอำนาจของปักกิ่งและกัมพูชาถูกมองว่าเป็นตัวต่อสำคัญในแผนหมากนี้ หลายประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะไทยและเวียดนามต่างติดตามการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างใกล้ชิดเพราะหากสหรัฐเข้ามามีบทบาทในกัมพูชาอีกครั้งนั่นหมายความว่าแนวพรมแดนฝั่งตะวันตกของไทยอาจกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ ภาพถ่ายเก่าจากชายแดนไทยกัมพูชาที่เคยเต็มไปด้วยควันปืนถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งในสื่อโซเชียลโดยเฉพาะในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงที่เตือนว่าการเพิ่มอาวุธและการฝึกทางทหารในภูมิภาคนี้อาจทำให้สมดุลแห่งอำนาจที่เปราะบางอยู่แล้วกลับมาสั่นคลอน และนี่คือฉากหลังทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้วันนี้สหรัฐตัดสินใจยกเลิกการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา การกลับมาที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของเศรษฐกิจ หรือมิตรภาพแต่คือเกมการเมืองระดับภูมิภาคที่ทุกประเทศต้องจับตา ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากที่สหรัฐประกาศยกเลิกคำสั่งห้ามขายอาวุธให้กัมพูชาภาพความเคลื่อนไหวทางทหารในพนมเปญก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสนามบินทหารโปเชนตรงเริ่มมีเที่ยวบินลับจากฐานทัพอากาศต่างประเทศเข้ามาจอดในช่วงกลางคืนเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของกัมพูชาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลใดๆแต่แหล่งข่าวภายในระบุว่ามีการขนส่งชิ้นส่วนอุปกรณ์ทางทหารล็อตแรกจากสหรัฐเข้ามาแล้ว สื่อท้องถิ่นของกัมพูชาเผยภาพกล่องขนาดใหญ่มีตราสัญลักษณ์บริษัทผู้ผลิตอาวุธจากรัฐเวอร์จิเนียถูกขนลงจากเครื่องบินขนส่งแบบ ซี หนึ่งสามศูนย์ พร้อมทีมเจ้าหน้าที่ต่างชาติในชุดลำลองมีรายงานว่าภายในกล่องนั้นคือชุดอุปกรณ์ควบคุมโดรนลาดตระเวนรุ่นล่าสุดและอาจรวมถึงระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ใช้ในกองทัพพันธมิตรนาโต ขณะเดียวกันทางด้านชายแดนไทยโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์หน่วยลาดตระเวนชายแดนของไทยเริ่มเพิ่มกำลังตรวจตราอย่างเข้มงวดมีการตั้งจุดสังเกตการเพิ่มเติมหลายจุดตลอดแนวป่าเขาพระวิหารเสียงวิทยุสื่อสารของหน่วยลาดตระเวนดังขึ้นแทบตลอดทั้งคืน ทหารไทยรายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวโดยไม่เปิดเผยชื่อว่า ช่วงนี้เราพบความเคลื่อนไหวผิดปกติของฝั่งโน้นมีรถบรรทุกทหารเข้ามาใกล้แนวเขตมากขึ้นกว่าปกติแต่ยังไม่ถือเป็นการละเมิดเราได้รับคำสั่งให้จับตาอย่างใกล้ชิดโดยไม่ยั่วยุ ด้านกระทรวงกลาโหมไทยได้เรียกประชุมด่วนรวมกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อประเมินผลกระทบจากการตัดสินใจของสหรัฐพลเอกคนหนึ่งให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆทางยุทโธปกรณ์ของประเทศเพื่อนบ้านย่อมกระทบต่อสมดุลในภูมิภาคเราไม่ได้มองว่าเป็นภัยโดยตรงแต่เราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ในกรุงวอชิงตันโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงว่าการยกเลิกคำสั่งห้ามครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกพร้อมยืนยันว่าสหรัฐต้องการช่วยให้กัมพูชามีความสามารถในการป้องกันตนเองและมีบทบาท ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติแต่คำพูดเหล่านี้กลับไม่ได้ช่วยลดความสงสัยของหลายฝ่ายในอาเซียน สำนักข่าวญี่ปุ่นและเกาหลีใต้รายงานตรงกันว่าการเคลื่อนไหวของสหรัฐครั้งนี้อาจเป็นหมากล่อเพื่อลดการพึ่งพิงจีนของกัมพูชาเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาปักกิ่งได้กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักของกองทัพกัมพูชาทั้งในด้านยุทโธปกรณ์และการฝึกกำลังพลการเข้ามาของอาวุธอเมริกันจึงอาจเปลี่ยนโครงสร้างของกองทัพกัมพูชาในระดับลึก ทางด้านพนมเปญรัฐบาลฮุนมาเนตออกแถลงการยืนยันว่าการซื้ออาวุธจากสหรัฐเป็นไปเพื่อการป้องกันประเทศและการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคไม่ได้มุ่งหวังสร้างความตึงเครียดกับไทยหรือประเทศใดๆแต่ในหมู่ประชาชนกลับเกิดกระแสความเห็นที่แตกต่างบางส่วนเชื่อว่านี่คือสัญญาณแห่งการพัฒนาและความเป็นอิสระทางการเมืองขณะที่อีกฝ่ายกลับกังวลว่ากัมพูชากำลังถูกดึงเข้าไปอยู่ในสงครามเย็นยุคใหม่ คืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมบริเวณฐานทัพเรือเรียมจังหวัดพระศรีหนุมีการเปิดไฟส่องสว่างทั่วบริเวณมีรายงานว่าทีมวิศวกรจากต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดชาวประมงในละแวกนั้นให้ข้อมูลว่าช่วงนี้มีเรือต่างชาติเข้ามาใกล้ฝั่งมากกว่าปกติเหมือนกำลังเตรียมอะไรบางอย่าง ภาพดาวเทียมล่าสุดยังเผยให้เห็นว่าพื้นที่ฐานทัพดังกล่าวมีการก่อสร้างอาคารใหม่อย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงลับระหว่างกัมพูชาและสหรัฐในการพัฒนาโครงสร้างทางทหารร่วม ด้านประเทศไทยสำนักข่าวชายแดนไทยรายงานว่ามีการขนย้ายยุทโธปกรณ์เบาและเสบียงเข้าสู่พื้นที่แนวหน้ามากขึ้น โดยทหารไทยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีได้รับคำสั่งให้เตรียมความพร้อมระดับ สีเหลือง ซึ่งหมายถึงการเฝ้าระวังสูงสุดโดยไม่เคลื่อนไหวเชิงรุก สถานการณ์ที่ชายแดนในค่ำคืนนี้จึงเต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่ธรรมดาเสียงวิทยุสื่อสาร ดังสลับกับเสียงฝน ที่ตกลงบนหลังคาโรงนาทหารทุกสายตาจับจ้องไปยังพนมเปญและวอชิงตัน เพราะการตัดสินใจในครั้งนี้อาจเปลี่ยนสมการของทั้งภูมิภาคไปตลอดกาล นี่คือเหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ และไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าการกลับมาของสหรัฐ จะนำไปสู่สันติภาพหรือการปะทะครั้งใหม่บนผืนดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ภาพรวมและความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของเหตุการณ์นี้อย่างเป็นระบบกันครับ ประการแรกความตั้งใจเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐดูเหมือนจะมีสองมิติหลัก มิติหนึ่งคือการลดการพึ่งพิงของกัมพูชาต่อจีน โดยการเสนอทางเลือกด้านยุทโธปกรณ์และการฝึกอบรม และมิติที่สองคือการเสริมเครือข่ายพันธมิตร ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อถ่วงดุลอำนาจของปักกิ่ง หากมองจากมุมนี้การยกเลิกการห้ามขายอาวุธ ไม่ใช่เพียงเรื่องการค้าหรือการเมืองภายในแต่เป็นการขยับหมากในเกมระดับมหาอำนาจ ซึ่งจะมีผลต่อเสถียรภาพภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปรียบเทียบการตอบสนองของไทยกับกัมพูชาให้มองเป็นการอ่านสัญญาณสามระดับ ระดับปฏิบัติการ ฝ่ายไทยดูจะเลือกยืนยันการเฝ้าระวังและย้ำหลักการไม่ยั่วยุ ยืนยันว่าไทยยังไม่มองการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นภัยคุกคามโดยตรงแต่ต้องเตรียมพร้อม ซึ่งเป็นแนวทางที่ประนีประนอมและรัดกุม ในเชิงป้องกันส่วนกัมพูชาออกแถลงว่าเป็นการป้องกันตนเองและมุ่งใช้เพื่อภารกิจรักษาสันติภาพ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่พยายามลดความตึงเครียดทางการทูต ระดับการเมืองต่างประเทศสำหรับกรุงเทพเรื่องนี้คือการทดสอบความสามารถของไทย ในการรักษาสมดุลทางการทูตไทย ต้องการหลีกเลี่ยงการตกเป็นตัวกลางสมรภูมินาแต่ก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ ด้านความมั่นคงตามแนวพรมแดนในขณะเดียวกันพนมเปญกำลังเดินเกมที่พยายามสร้างความเป็นอิสระจากจีน โดยยังคงต้องรักษาฐานความสัมพันธ์เดิมไว้ทำให้การวางตัวของฮุนมาเนตเป็น การเดินเส้นบางๆระหว่างตะวันตกและจีน ระดับภูมิภาค อาเซียน และนานาชาติเศร้าประเทศในอาเซียนหลายประเทศจะกังวลเรื่องการแข่งอาวุธ และการสร้างบรรยากาศสงครามเย็นใหม่ หากไม่มีการประสานงานเชิงภูมิภาคที่ชัดเจนความเสี่ยงต่อการเข้าใจผิด และปะทะโดยไม่ได้ตั้งใจจะสูงขึ้นนักวิชาการด้านความมั่นคง จึงแนะนำให้มีการเปิดช่องทางการสื่อสารทวิภาคี และพหุภาคีเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์สุ่มเสี่ยง มาดูผลกระทบเชิงทหารและเทคนิคบ้าง อาวุธอเมริกันสมัยใหม่ เช่นระบบโดรนลาดตระเวนระบบสื่อสารเข้ารหัส และอุปกรณ์ สนับสนุนทางอิเล็กทรอนิกส์จะเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับและตอบโต้ของกัมพูชา ถ้านำไปปรับใช้จริงจะเปลี่ยนรูปแบบการลาดตระเวนและการควบคุมพื้นที่ชายแดน ซึ่งในระยะสั้นอาจทำให้ฝ่ายไทย ต้องปรับยุทธวิธีลาดตระเวนเพิ่มการใช้เทคโนโลยีตรวจการและยกระดับการฝึกร่วมกับพันธมิตรอื่นๆ ความเสี่ยงเชิงสถานการณ์ที่ต้องจับตา การเข้าใจผิดระหว่างการลาดตระเวน ยานพาหนะหรือโดรนที่บินใกล้แนวพรมแดนอาจถูกตีความผิด และนำไปสู่การตอบโต้ที่ไม่ตั้งใจ การเพิ่มทหารหรืออาวุธหนักในพื้นที่ หากการส่งมอบอาวุธตามข่าว เป็นการส่งมอบแบบทันที และมีการประจำการในพื้นที่ชายฝั่งหรือชายแดนความสมดุลกำลังอาจสั่นคลอน และทำให้เกิดการเพิ่มกำลังของฝ่ายตรงข้าม การเมืองภายในกัมพูชา การยอมรับอาวุธจากสหรัฐ อาจกระตุ้นเสียงในประเทศทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วย ซึ่งอาจสร้างความไม่แน่นอนภายในได้ ทางเลือกเชิงนโยบายที่ไทยอาจพิจารณา เร่งเสริมการทูตระดับสูงกับทั้งสหรัฐและกัมพูชาเพื่อขอให้มีการรับประกัน ด้านการใช้กำลังที่ไม่ละเมิดอธิปไตย และการจัดช่องทางสื่อสารฉุกเฉินระหว่างกองทัพของสองประเทศ เพิ่มการลาดตระเวนเชิงเทคนิค และการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจการระยะไกลแต่ควรเน้นการป้องกัน เชิงยับยั้งมากกว่าจะเป็นการชักนำให้เกิดการแข่งขันอาวุธ ดึงอาเซียนเข้ามาเป็นเวทีกลางสำหรับการพูดคุยเชิงป้องกัน เพื่อให้เกิดมาตรการความโปร่งใส ด้านการซื้อขายอาวุธ และการฝึกซ้อมระหว่างประเทศ ด้านการทหารระยะยาว หากกัมพูชารับอาวุธจากสหรัฐในระดับสูง และมีการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างกำลังของกัมพูชาอาจเปลี่ยนไปในทิศทางที่ลดการพึ่งพาจีน เป็นโอกาสที่นานาชาติจะส่งเสริม มาตรฐานด้านสิทธิ มนุษยชน และความโปร่งใสทางการทหารแต่ก็ไม่ควรมองข้ามว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ย่อมมีต้นทุน และแรงเสียดทานทางการเมืองในทุกระดับ บทสรุปเชิงวิเคราะห์สั้นๆ การยกเลิกการห้ามขายอาวุธของสหรัฐ ให้กัมพูชาเป็นการย้ายหมากเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลในภูมิภาคได้แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการจัดการทางการทูต และมาตรการป้องกันการบานปลายหากทุกฝ่าย ใช้เหตุผล เปิดพื้นที่เจรจาเพิ่มความโปร่งใส และยึดหลักการไม่ยั่วยุยังพอมีช่องทางที่จะทำให้การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นเครื่องมือสร้างเสถียรภาพ มากกว่าจะเป็นชนวนของความขัดแย้ง แสดงกราฟแสดงข้อมูลการนำเข้ายุทโธปกรณ์ในภูมิภาคปีล่าสุด แสดงภาพสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากมหาวิทยาลัยและอดีตทหารระดับสูง แสดงตารางเปรียบเทียบตัวอย่างอุปกรณ์ที่มีความเป็นไปได้จะถูกส่งมอบและผลกระทบเชิงยุทธวิธี ตอนนี้เรามาดู พี เอช เอ็น พี เอช เอ็น ปฏิกิริยาสาธารณะ ความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ข้อความบนโซเชียลและบรรยากาศสาธารณะทั้งในไทยและกัมพูชากันครับ เปิดบทแรกด้วยภาพรวมสั้นๆ ข่าวการเชื่อมความร่วมมือทางทหารระหว่างสหรัฐกับกัมพูชารวมทั้งการถอนอาวุธบางส่วนในข้อตกลงสันติภาพส่งคลื่นสะเทือนไปถึงทั้งเวทีการเมืองและชุมชนชายแดนอย่างรวดเร็วผู้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงผู้พลัดถิ่นชาวประมงและชาวบ้านริมชายแดนพากันติดตามข่าวนี้ด้วยความกังวลและความหวังไปพร้อมกันเพราะสำหรับบางคนนี่คือโอกาสสู่ความมั่นคงที่ดีขึ้น แต่สำหรับอีกหลายคนนี่คือสัญญาณของการแข่งขันอำนาจที่อาจกลับมารุนแรงได้อีกครั้งรอยทศหนึ่ง ท่าทีของชาวบ้านตามแนวชายแดนเป็นความผสมผสานระหว่างความโล่งใจและความหวาดระแวง ชาวบ้านบางคนกล่าวว่าอยากเห็นพื้นที่สงบ และขอให้ทุกฝ่ายเคารพข้อตกลงถอนอาวุธแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านในบางหมู่บ้านที่เคยประสบภัยจากการปะทะบอกกับผู้สื่อข่าวว่า เรายังกลัวว่าจะมีการเข้าใจผิดและไฟจะกลับลุกอีก ความรู้สึกแบบนี้สะท้อนว่าแม้จะมีข้อตกลงระดับผู้นำแต่ความเชื่อมั่นระดับรากหญ้ายังต้องการเวลารักษาเดอะสตาร์ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบรรยากาศแตกเป็นสองขั้วชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนแสดงความยินดีที่ประเทศได้รับการยอมรับจากมหาอำนาจและมองว่าเป็นการก้าวสู่ความเป็นอิสระทางการทูตขณะที่กลุ่มอื่นแสดงความหวาดกลัวต่อการถูกดึงเข้าไปในเกมอำนาจของต่างชาติโพสต์และคอมเมนต์ที่เข้มข้นทั้งสองฝั่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนกำลังถกเถียงเรื่องผลประโยชน์ระยะสั้นกับความมั่นคงระยะยาวอย่างไม่ลดละบน เฟซบุ๊ก และกลุ่มสาธารณะมีโพสต์ชื่นชมบางโพสต์และโพสต์ตำหนิบ้างซึ่งภาพรวมสะท้อนความแตกแยกทางความเห็นของสังคมออนไลน์ Facebook หนึ่ง ฝั่งไทยปฏิกิริยาจากสื่อสาธารณะและคอมเมนต์ออนไลน์มักเน้นไปที่ความกังวลด้านความมั่นคงภายใต้บริบทที่เพิ่งมีเหตุปะทะชายแดนช่วงก่อนหน้านี้ชาวไทยจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอย่างไรเพื่อปกป้องพื้นที่ชายแดนและชาวบ้านในสื่อหลักมีบทวิเคราะห์เตือนให้ใช้การทูตและกลไกอาเซียนเป็นช่องทางลดความเสี่ยงไม่ใช่การตอบโต้เชิงทหารซึ่งสะท้อนท่าทีสาธารณะของคนส่วนหนึ่งที่ต้องการการจัดการเชิงรัฐมากกว่าการแข่งอำนาจเดอะการ์เดียนหนึ่ง เสียงจากชุมชนผู้ลี้ภัยหรือผู้ที่เพิ่งกลับบ้านหลังข้อตกลงชัดเจนว่าพวกเขาต้องการหลักประกันจริงจังเช่นการกลับคืนถิ่นที่ปลอดภัยการรื้อระเบิดและทุ่นระเบิดการฟื้นฟูโรงเรียนและโรงพยาบาลท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจที่ยังเรื้อรังความมั่นคงที่พูดกันบนเวทีระหว่างประเทศยังไม่สามารถทดแทนความช่วยเหลือพื้นฐานที่คนในพื้นที่ต้องการได้นี่คือสิ่งที่คอมมูนิตี้และกลุ่ม เอ็น จี โอ ท้องถิ่นกำลังเรียกร้องอย่างต่อเนื่องเดอะสตาร์ นักวิเคราะห์และอดีตเจ้าหน้าที่ทหารบางคนเตือนว่าแม้ตอนนี้จะมีสัญญาณถอนอาวุธแต่การเคลื่อนไหวด้านการขายอาวุธ หรือการ training ทางทหารจากต่างชาติอาจสร้างแรงกดดันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระยะยาวหลายเสียงเรียกร้องให้มีความโปร่งใสในข้อตกลงการซื้อขายอาวุธและให้อาเซียนหรือหน่วยงานพหุภาคีเข้ามากำกับดูแลเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้จะไม่กลายเป็นชนวนของความขัดแย้งซ้ำรอย Rare Earth Exchanges หนึ่ง ภาพรวมเชิงสื่อวิดีโอและรายการทอล์กโชว์คืนนี้มักหยิบประเด็นเหล่านี้ไปคุยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่อาจมาพร้อมการกลับมาของสหรัฐความเสี่ยงที่มาพร้อมเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่และความต้องการมาตรการป้องปรามการบานปลายของความขัดแย้งประชาชนทั่วไปติดตามข่าวด้วยอารมณ์ทั้งหวังและหวั่นกลุ่มเยาวชนในเมืองโปสเชิงตนร้ายหรือแสลงลดความตึงเครียดในขณะที่ผู้สูงอายุหรือผู้ที่เคยสูญเสียจากการปะทะกลับเรียกร้องความเอาจริงจากผู้นำภาพที่ควรแสดงประกอบส่วนนี้ แสดงภาพคอมเมนต์โซเชียลเดือด แสดงคลิปสัมภาษณ์ชาวบ้านริมชายแดน แสดงโพสต์ตัวอย่างจาก Facebook และกลุ่มสาธารณะ ปิดชื่อผู้โพสต์เพื่อความปลอดภัย แสดงอินโฟกราฟิกสรุปความเห็นเชิงสถิติว่าชุมชนชายแดนกี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกกังวลกี่เปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับการร่วมมือกับต่างชาติ สรุปสั้นๆ ปฏิกิริยาสาธารณะตอนนี้เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย โอกาสที่อาจนำมา ซึ่งการลงทุนและการยกระดับกำลังป้องกันประเทศของกัมพูชาขณะเดียวกัน ก็มีความท้าทายเชิงความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ และความต้องการการคุ้มครองพลเรือนที่ต้องรีบตอบโจทย์ คืนนี้เราปิดท้ายเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยการสรุปใจความสำคัญและส่งข้อความสุดท้ายถึงผู้ชมครับ สรุปสั้นๆ แต่ชัดเจน การที่สหรัฐยกเลิกการห้ามขายอาวุธ ให้กัมพูชาเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ ที่มีผลทั้งระดับทวิภาคี และระดับภูมิภาคมันไม่ใช่แค่เรื่องการค้าอาวุธ หรือความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติ แต่เป็นสัญญาณว่าพื้นที่อินโดแปซิฟิกกำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ของการแข่งขันอำนาจ ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงแนวรบชายแดน และวิถีชีวิตของคนชายแดนทั้งฝั่งไทย และกัมพูชา ในมุมความมั่นคงฝั่งกัมพูชาอาจได้รับเทคโนโลยี และยุทโธปกรณ์ที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนและการป้องกันตัวแต่สิ่งนี้ย่อมมาพร้อมความเสี่ยง การได้มาซึ่งอาวุธใหม่ โดยไม่มีความโปร่งใส และกลไกควบคุม ร่วมกันอาจนำไปสู่การเข้าใจผิด การตึงเครียด หรือการแข่งขันอาวุธในพื้นที่ได้ทั้งนี้ไทย ต้องรักษาจุดยืนทางการทูตที่ชัดเจนเดินสายประเมินและสร้างช่องทางสื่อสารฉุกเฉิน เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กๆ กลายเป็นการปะทะที่ไม่จำเป็น ในมุมสังคมชาวบ้านริมชายแดนยังคงหวังเพียงความปลอดภัย ในการดำเนินชีวิต หากรัฐ และหน่วยงานระหว่างประเทศ ไม่ให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพลเรือนการพัฒนาพื้นที่ และการฟื้นฟูพื้นฐาน เช่น การรื้อระเบิดการช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นชุมชน อาจถูกทิ้ง ให้แบกรับภาระจากความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งนี้การลงทุนด้านความมั่นคงต้องมาพร้อมการลงทุนด้าน มนุษยธรรมและการพัฒนา บทเรียนสำคัญที่อยากฝากไว้คือความมั่นคงในภูมิภาคไม่สามารถพึ่งพาเพียงพลังทางทหารฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เท่านั้น แต่ต้องอาศัยความร่วมมือความโปร่งใส และการใช้เครื่องมือทางการทูตอย่างจริงจังอาเซียน ต้องทำหน้าที่เป็นเวทีกลางที่นำไปสู่การกำกับดูแลการซื้อขายอาวุธข้อตกลงความโปร่งใส และช่องทางสื่อสารระหว่างกองทัพเพื่อให้ภูมิภาคหลีกเลี่ยงการบานปลายของความขัดแย้ง สำหรับผู้ชมที่ติดตามข่าวจากชายแดนข้อความสุดท้ายจากผู้บรรยายคือ ให้จับตามองอย่างมีสติไม่ตื่นตระหนกแต่ก็ไม่ประมาทตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของครอบครัวและชุมชน หากท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานท้องถิ่น และหน่วยกำกับดูแลทันที ปิดท้ายด้วยน้ำเสียงที่พร้อมเรียกร้องความเป็นหนึ่งเดียว และความระมัดระวังทางสังคม ในเวลาที่มหาอำนาจเคลื่อนไหวการเมืองระดับชาติ อาจมีผลกระทบสูงต่อชีวิตคนธรรมดาเราทุกคน ไม่ว่าเป็นประชาชนผู้นำท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่รัฐ มีบทบาทในการเรียกร้องความโปร่งใสการคุ้มครองพลเรือน และการใช้การทูตเป็นเครื่องมือหลัก เพื่อให้ภูมิภาคของเราเดินไปสู่เสถียรภาพ ไม่ใช่ความขัดแย้งซ้ำซ้อน ภาพประกอบปิดคลิป เสียงดนตรีเร้าใจค่อยๆเบาลงกล้องซูมออกเห็นแผนที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกช่วงแสงยามค่ำคืนเส้นพรมแดนถูกเน้นด้วยเส้นบางๆเพื่อเตือนว่าแม้เส้นนั้นจะแคบแต่ผลกระทบมันกว้างไกลภาพธงชาติไทยโบกสะบัดพร้อมภาพครอบครัวริมชายฝั่งที่กลับมาทำงานอย่างสงบเป็นภาพสื่อความหมายว่าความมั่นคงต้องมากับความหวังและการดูแลสิทธิพื้นฐานของประชาชน